รถของทีมงานบ่าวต้นเพิ่นรถบ่าวเกตรถที่ว่าตกน้ำนะเพิ่นก็เอามานี่เฮาค่อย จมน้ำคักเลย ผูก แล้วไปหลายอันแล้วนะ มีแล้วหนึ่งห้าวสอง สามสี่ สี่ห้าวห้าวที่ห้ากำลัง เยอะเต็ม ทักทายสบายดีและสวัสดีเมื่อทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับเบิ่งคลิปของบ่าวเพชรเนาะ มื้อนี้บ่าวเพชรก็ได้ลงมาตะป่า ลงมาฮอดกะทางครอบโคกะเพิ่นได้เกี่ยวข้าวนะเกี่ยวข้าวประมาณสองเฮือนี่แหละ มันกะฝนตก คอยกะย้านมันออกเงาะบัดนี้ก็สิไปเฮ็ดเพกตะข้าวก็เดี๋ยวติดตามไปเบิ่งนำเดียวว่า สิเป็นแนวเลิกอะ ก่อนจะไปกะ พอลงมาตะป่าก็เยอะส้มแห้งนะเพราะว่าอยู่ป่านี่ก็มันมีมีส้มให้กินนะ คอยก็ไปเอามะขามมา มะขามก็เอามาแล้วล่ะแก้วก็แปลงแล้วล่ะสิมากินก็บัดนี้ ก่อนจะไปเอ็ดหางตาเข้า อยากกินส้มกะสาวจันดีเพิ่นก็ได้มากินนำ โอ้เว้อ แซ่บบ่กินส้มนะ
สวัสดี
แซ่บบ่
อืม
กินเลยค่ะมากินส้ม
กินส้ม มา แซ่บได้
เจ้าก็ดีอืม
อืม
เป็นพอในกระถ้อยคนละถ้อย กินส้มกับสามถุงสามถ้อย
ลังจะจับอันนี้
แซ่บบ่ หึ เพื่อเบิ่งหน้าเดียวแซ่บปัด มีแซ่บบ่
แซ่บบ่ลูก
ฝนก็ได้ตกมาตั้งแต่มื้อค่อยลงมาแต่ป่าพู้นนะ ก็ยังมีหญ้าอยู่ ข้าวก็เกี่ยวแล้วแต่มื้อวานนี้ อืมอันนี้ก็ ข้าวหน้า ล้มมาแล้วอันนี้ ลมพัด ข้าวก็ได้สุกแล้ว ฝนก็คือสิตกหลายมื้ออยู่นะ
แล้วลูก กินเลือดแม่เวนมาล่ะ กินกับปลา
ว่าสิไปเอ็ด ห้างย่างเข้ากะ ฝนก็แห้งตกแห้งลงมาอีก อันนี้ก็คือเล้าเนาะเล้าอยู่ในเฮิรนนี่แหละ มืดเลยนะ ตรงเอาน้ำฝนที่ตกไหลลงมาแล้วก็เอาไว้ใช้ เข้าอยู่เฮอหน้ากะคือสิไหลไปแล้ว เพราะว่าฝนมันตกแห้ง น้ำล้างรถไถก็สบายเลยนะอ่ะ อันนี้ก็คือไม้ ลักโหที่ค่อยเยอะไปซักเอ็ด ห่างตะเข้านะ ไม้สังไผ่ก็ค่อยได้หนไปแล้ว อันนั้นก็ รถของทีมงานเบ้าต้นเพิ่นรถเบ้าเกตรถที่ว่าตกน้ำนะเพิ่นก็เอามานี่เฮาค่อยเบิ่งเฮอ เพราะว่าค่อยกะ แต่ก่อนค่อยก็แปลงรถนะอยู่เฮิรนนี่นะแต่ว่าค่อยกะได้ย่าแปลงแล้วแต่เพิ่นเอามาเฮอเบิ่งเฮอนะ ไปป้ากับฝนตกห่ำ มาบ้านก็ยังฝนตกอยู่ คอยก็ได้ออกมาเถอะหนึ่งนะออกมาเอ็นหางเขานี่ก็ หางตาเขานี่ก็แต่ยางมันมีพ่อ กับตอนที่คอยออกมานะ ยางเนี่ยนะ มีพ่อ กับตอนที่คอยออกมานะ มันฝนตกแห้งเขาก็เลยไปได้ถ่าย หาง ที่คอยเอ็ด ตะเขานี่กะ ถือว่า แล้วไปละครึ่งนึงนะก็ยังอยู่อีกครึ่งนึงยังมีทันแล้วนะ นี่กะไปเบิ่งน้ำเดียวว่าเป็นแนวเลย นี่ก็คือห้างที่คอยตะเขาเนาะเนี่ย คอยกะเอ็ดเป็นห้าวแบบนี้แล้วก็เอาเขาไปซื้อเพราะว่าเคนเฮาบีเอ็ดกะนี่ ข้าวมันจุ่มลงน้ำแล้วก็ ฝนมันก็ตกวิยาได้นะ มันนานแห้ง เข็นเฮาปะหลายมือมันก็สิอ้อเงาะนะ นี่ มันก็ตกแบบนี้ จุ่มน้ำ มันก็สีนานแห้งการเฮาเซอร์ห้าวไว้เวลามันแดดน้อยนึงหรือว่าฝนตก ยาน้อยนึงเนี่ย มันมีลมนี่ก็มันก็สีฮื้อได้ไวนะ เข้าแต่ละเฮือกะ ถือว่าท่านได้ซุกนะซุกแต่เฮือนี้กับ เฮือนี้ สองเฮือนะที่ซุกนะเข็นมีเกี้ยวพัด ยานมันล้มนะ เข้ามันแก่น้ำได้เข็นว่าเสื้อมันลงมันลงบัดเดียว เดี๋ยวบัดนี้ค่อยสิไปตะเข้าก่อนเอาเข้าซื้อห่าวก่อน เข้านี่ก็ ถือว่าเซอร์เข้าดอพวกนั้นเนี่ย ปรับพายุเข้าพอดี อย่างที่ค่อยตัดมาค่อยเอามามัดแนวนี้แหละนี่ คอยกลับมา เฮ็ดหางเข้าเก็บตะเข้านี่กะ มาสองคนนะ เข้าแนวอื่นกับพี่ท่านซุกนะ ซุกเฉพาะสองเฮือนี่นะ เข้าครั้งนี้ก็ถือว่าท่านได้ซุกนะ เข้าที่สุ่มครอบครัวคอยได้เกี่ยวไปกะ แมบน้ำมาเลย ตก ตกจะต่อเฟิงนะ จมอยู่ในน้ำเลย ตัวนี้แห้งคักนะ อยู่แตัวน้ำพู ขันเขาปะไว้อีประมาณมือนึงมันกะเงาะๆแล้วนั่นเนี่ย นะ ลักอัน ห้างเข้านี่กะ จากที่คอยเอ็ดลักหนึ่งกะได้ซื้อเป็นสองลัก ได้เอามาขนาดเดียวไว้ เพราะว่า เวลาเขาซื้อเข้าหลายๆนี่ มันรุดลงยางมันยืดแล้วก็เข็นเอ็ดแบบนี้นะมันอาจจะอยู่ เวลาลมพัดมาก็คือสิมีลมนะ แล้วไปหลายอันแล้วนะ มีแล้วหนึ่งห้าวสอง สามสี่ สี่ห้าวห้าวที่ห้ากำลัง เยอะเต็มแต่กับบีพ่อซ้ำนะเดี๋ยวสิเอ็นห้าวตื่มก่อนไปดิ เฮาก็ใช้เวลาหึงเติบ คันเฮ็ดห้าวแบบนี้นะ เวลาเฮาหื้อนี่ก็สำบายมีแต่ ตะลูดข้าวเฮาแบบนี้นะตะลูดเฮาใส่กันแล้วก็มีแต่หามไปเลย หามไปใส่รถไถแล้วก็สิเอาไปกองไว้ แต่ตอนที่เฮาเฮ็ดนี่ก็ มันก็ยะเด้นะ มันนานแล้ว อืม ข้าวนี่ก็ จมน้ำคักเลย ผูก เขาก็ได้ซื้อ ห้าวนี่ก็มีเมดซ้ำ นะเหลืออยู่ ทั้งพริกก็เหลือทั้งพริกก็เนี่ย เดี๋ยวเบิ่ง เหลือลายอยู่ทั้งพริกอ่ะนี่ บัดนี้ก็สิมาเอ็ดห้าวอีอยู่นี่นะ เหือนี่ก็ได้แล้วนะเหือนี่ เหือพีกะนี่ แล้วล่ะตัวนี้ก็ ยังตะพี่บัดนี้แถวนี้ ก็ยังมีแล้ว พูน ไปเอ็ดห้างอยู่ทางพูนบัดนี้ทางพูนต่อเฟืองมันต่ำ เอ็ดทางพูนก้อนมันจุ่มน้ำ เข้าเหือนี่กะ เหือเดียวกับเกลียวยังมีเมดเพราะว่าเสื้อเข้าสองแนว เฮอนี่กะแห้งกระเต็ก ต่อเฟืองมันต่ำตกน้ำหลาย คอยก็ได้เอ็ดห้าวไว้แล้วนะ บัดนี้กะ สี ผลเข้าซื้อห้าวก็ ตะเว้นกะตกดินแล้วนะ ทำแล้วตอนนี้ก็ เข้ากะซุมคอยได้ตะแล้วนะ เสียมึง อืม กะสิประมาณนี้นะ อืม ข้าวแถวอื่นก็ท่านได้ซุกนะแต่ ข้าวนี่กะสองเฮอนี่กะ ได้ซื้อข้าวดอนะดอเกินบัดนี้ค่อยกะสิเดินทางกลับเฮินก็บัดนี้ สำหรับคลิปนี้กะสิขอถ่ายเฮอ ทุกคนเบิ่งส่ำนี้ละกะขอขอบมกขอบใจหลายๆที่ติดตามและกะรับชมช่องของบ่าวเพชรตลอดมา